ถ้ามีคนเอารองเท้าชี้หน้าด่ากลางรถไฟฟ้า เป็นคุณเนี่ยจะให้อภัยไหมคะ จากไวรัลนี้ทำให้ครูพี่ยูนึกถึงข่าวหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว ที่มีคนขับรถชนร้านเฟอร์นิเจอร์ร้านดังในหาดใหญ่ มูลค่าเสียหายกว่า 80 ล้านบาท แต่เจ้าของร้านกลับไม่เอาความและไม่เรียกค่าเสียหายอะไรอีกฝ่ายเลย เพราะเขาเห็นใจและให้อภัยอีกฝ่าย เหมือนกันกับสิ่งที่น้องผู้หญิงคนนี้ทำที่ปฏิเสธจะไปออกรายการต่างๆ เพราะกลัวว่าอีกฝ่ายจะไม่มีที่ยืนในสังคม รู้ไหมคะว่าเรื่องแบบนี้ครูพี่ยูเจอที่อาหรับบ่อยมากๆ โดยเฉพาะเวลาขับรถชนกันจะเห็นได้ชัดๆเลยว่าไม่ต้องเรียกประกันอะไรทั้งสิ้น ทั้งสองฝ่ายจะลงมามองหน้ากันพูดคุยกันนิดนึง แล้วต่างก็พูดว่ากอดัรุลลอฮ์ หรือว่าเป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ลิขิตไว้แล้ว จากนั้นก็แยกย้ายกันไปทำงานต่อแบบไม่เหลือความโกรธอะไรเลย ฟังดูแล้วก็ดูน่าแปลกใช่ไหมคะ มันเป็นเพราะว่าในวัฒนธรรมอิสลามสอนให้เรารู้จักการให้อภัย และการให้อภัยไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการที่เราเอาชนะจิตใจตัวเอง เพื่อได้รับรางวัลจากพระผู้เป็นเจ้านั่นเองค่ะ และแน่นอนว่ารางวัลจากพระเจ้าย่อมมีค่ามากกว่าสิ่งที่เราเสียไปในโลกนี้ เพราะฉะนั้นในศาสนาอิสลามจึงถือว่าการให้อภัยเป็นคุณธรรมที่สูงที่สุดเลย ครูพี่ยูอยากให้พวกเราลองปรับมุมมองนะคะ แทนที่จะโฟกัสสิ่งที่เราเจอในโลกนี้ แต่มานึกถึงรางวัลที่เราจะได้รับในโลกหน้า การให้อภัยก็ดูจะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น และยังทำให้เราเบาใจอีกด้วยนะคะ และนี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่ทำไมบางคนดูให้อภัยใครได้อย่างง่ายดายจนน่าเหลือเชื่อเลย พูดภาษาอาหรับง่ายๆสไตล์ครูพี่ยู อย่าลืมกดติดตามนะคะ